เรามางาน otop จังหวัดศรีสะเกษจัดขึ้นวันที่ 18 พฤศจิกาถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ว้าว ป๊อปดู สวยไหม เป็นโดมไฟระยิบระยับเขาจัดที่เกาะกลางน้ำจังหวัดศรีสะเกษวันที่เท่าไหร่นะ 18 ถึง 24 พฤศจิกา สวยเนาะดูมีดาวมีหัวใจอ่ะ เห็นไหม ซุ้มหัวใจสวยไหม ดาว The Star โอ้เขาประดับหมดสวนเลยนะนี่ป้าเห็นไหมนะไฟระยิบระยับตามต้นไม้เต็มเลย ดอกไม้ต้องเหมาะกับเรา นี่ดูโดมสวยไหม ถ้าใครสนใจนะคะ อยากมางาน otop ศรีสะเกษมาได้เลยที่เกาะกลางน้ำจังหวัดศรีสะเกษงานเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ บรรยากาศเย็นสบายเลยนะคะมีศรีสะเกษจัดสวยนะนี่ป๊อปดูผีเสื้อผีเสื้อสวยไหม ดาวระยิบระยับเลยนะเห็นไหมดูเห็นไหมพี่เขาน่ารักพี่เขาถ่ายกับผีเสื้อเล็กอะป๊า ขออนุญาตนะคะ สวยไหมต้นข้าวเรา ฮะ สวยเนาะ สวยมากเลยเนาะมีก้อนเมฆด้วยแล้วก็มีดอกไม้มีไฟระยิบระยับนี่แหละลูกชายเรามานั่งโซนนี้แหละมันกลับแล้วเราว่าอาคินกลับแล้วไม่กลับเร็วจังวะ นั่นผมว่ามันมีโต๊ะนั่งกินตรงนู้นหรือเปล่า ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าเนาะป่ะเนาะผ้าไหมผ้าถุงผ้าสิ้น ขายถูกแล้วนี่มาจากกันทะลักมั้งเนี่ย25 บาทคอหมูย่าง
มีคอเนื้อคอหนังแล้วก็ไส้ครับ
ไส้หมูอบถัง
แซ่บๆครับ10 บาท
โอ้มีทอดหมูกรอบหนึ่งตัวปลา
จ้า
อันนี้กล่องอะไรยังไงคะ
อันนี้60 บาทค่ะข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาว
60 บาท ปะ นี่ไงเขามีที่ให้นั่งที่ให้คินมานั่งนี่แหละตรงนี้แหละ เห็นไหม ปะคุงขึ้นหนาหาเขปลาเนื้อจะปอตะแปะอยู่มีปีกไก่ทอดน้องไก่ทอดไส้กรอก มาแรงมีหอดหมูแดดเดียวพุ่นนะหมกหมู
อันนี้ไม่ใส่อะไรเลย
ไส้กรอกน่าอร่อยเนาะ มาล่าบาร์บีคิวลูกแกน่าจะชอบตัวนี้แหละ กล้วยทอดนายช่างก็มาขนมไข่เต่าบ้าบินกรีปรับน้ำตาลมะพร้าวไอศครีมนายป๋อข้าวจี่
เด็กๆไปไหนหมด
อ้าว เด็กๆปั่นจักรยานอยู่ทางนู้นค่ะเจมิงจีโบน่าจะชอบอันนี้ไหมเนี่ยโอมิทาโกยากิซูชิ มันเป็นข้าวห่อหรือเปล่า ข้าวห่อสาหร่ายใช่มีแซลมอนไข่กุ้งปูอัดสาหร่ายไข่กุ้ง ทูน่ากุ้ง ป้าไปดูฟู้ดทรัคไหมหนมเหนียว
นมเหนียวแหนมเนืองค่ะเขาอุบล
แหนมเนืองของอุบลมาเองปอเปี๊ยะสดอันนี้คืออะไรเคบับป๊าป๊าเคบับมีแฮมเบอร์เกอร์มีเคบับไหม คนขายอย่างสวยสนใจไหม ชิ้นละ59 บาทเนี่ยเขาจะมีราคาบอกเริ่มต้นที่59จนถึง149 บาทถ้า149จะเป็น double cheese แน่นๆอันนี้จะเป็นโกโก้คราฟแล้วคันนั้นล่ะ ป้าอยากลองชิมไหมข้าวหมกไก่60 บาทกัวชาลีมะขาว สนใจไหม
เป็นเท่าไหร่คะ
Cover Cafe เป็นร้านขายน้ำมั้งมีน้ำส้มแล้วก็พวกน้ำชาเขียวเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ป้าฝรั่งป้าขายกล่องละยังไง
กล่องละ 9
20 ค่ะ
เอาหน่อย อยากกินฝรั่งใจแดง เขาเรียกอะไรอะเนี่ย
ไอหงเป่าซื้อค่ะ
ฮงเปาซื้อ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใช่มันจะเป็นสีแดงๆนะ หงเป่าสือ คนมาเดินเยอะเหมือนกันนะพี่เนาะ ข้าวหมูทอดเห็นพี่เขาทำร้อนๆเลยกล่องละ25 บาท
คนละ10 บาทจ้า
มีดนตรีสดด้วยเหรอคะ
จ้าเริ่ม1 ทุ่ม
อ๋อเริ่มทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
มีดนตรีสดด้วยนะเริ่มเวลาทุ่มหนึ่งของทุกวัน นักร้องมาร้องเพลงให้เราฟัง สวยเนาะป้าเนาะ ไม่คิดว่าศรีสะเกษจะจัดอย่างนี้ได้เนาะ ไปเดินเล่นในสวนหน่อย เราเข้าในป่าอโนดาต ฮะ สวยไหม แฟนตาซีในป่า อุ้ยดอกไม้เขาประดับสวยมากเลยเห็นไหมนะข้างหน้าป๊าป๊าอุ้ยนี่มีมุมนี้ด้วยป๊าป๊านี่นี่เห็นไหมนี่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนี่ย เราไปที่จุดไฮไลท์ของเราเลยดีกว่าตรงโคมระย้าเนี่ยมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากเลย เห็นไหม มีแต่มุมถ่ายรูปสวยๆนะคะใครอยากมาได้เลยนะคะงานจัดถึงวันที่ 24 พฤศจิกาที่เกาะกลางน้ำจังหวัดศรีสะเกษของเราเองเห็นไหมเนี่ยมุมนี้อลังการสุดแล้วคือเปิดประตูเข้ามาแล้วเจอเลยเชิง ดาวร้านดวง สวยไหมล่ะ คนไม่สวยก็สามารถถ่ายออกมาสวยได้ ฮะ เพราะ graphic design ข้างๆไปแล้วค่ะขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เนี่ยจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือมาถ่ายรูปกับช้างก็ได้นะป๊าป๊าฮะ